ต่อไปก็ให้พวกเราตั้งใจ ใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด สำหรับงานปฏิบัติธรรม ขอสู่ธรรมารุ่นที่เก้าก็กำลังจะ จบลงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ พวกเราก็คงมีนัดหมายกันตอนสิบโมงนะตามตารางคงไม่ได้ปรับอะไร และด้วยความที่ ในหลายๆวันที่ผ่านมาพวกเราก็ได้ รับฟังข้ออรรถข้อธรรมไปหลากหลายประเด็น หลากหลายเรื่องราว ถ้าใครจำไม่ได้จำไม่หมด จะทำอย่างไรดี ก็เลยมองว่าพระสูตรที่จะอ่านให้พวกเราฟังต่อไปนี้แหละ นะมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ทั้งหมดที่ผ่านมา สี่วันกว่าๆสี่วันเศษๆ จำไม่ค่อยได้ แต่ถ้าจำวันนี้ได้ก็ยังถือว่า ได้รับประโยชน์อย่างยิ่งเช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคนะได้กล่าวสอน ในเรื่องนี้ ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบข้อสองสองเจ็ด เล่มยี่สิบข้อสองสองเจ็ด นะพระผู้มีพระภาคกล่าวว่า เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ ย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะ ย่อมเป็นไปเพื่อได้ญาณทัศนะ ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชชาและวิมุตติ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว แม้กายก็สงบ แม้จิตก็สงบ แม้วิตกวิจารก็สงบ ธรรมที่เป็นไปในส่วนวิชาแม้ทั้งสิ้นย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เมื่อธรรมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือ กายคตาสติ เมื่อธรรมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญเพื่อความไพบูลย์ยิ่งขึ้น ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมละอวิชชาเสียได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น ย่อมละอสมิมานะเสียได้ อนุสัยย่อมถึงความเพิกถอน ย่อมละสังโยชน์เสียได้ ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เมื่อธรรมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ เมื่อทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา เป็นไปเพื่อความไพบูลย์แห่งปัญญา เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามาก เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง เป็นไปเพื่อความมีปัญญาว่องไว เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแล่น เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมกล้า เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเจาะแทงกิเลส ธรรมข้อหนึ่งคืออะไร คือกายคตาสติ อันนี้อ่านให้ฟังคร่าวๆ ยังไม่ใช่ทั้งหมดของพระสูตร เราจะเห็นนะว่า กายคตาสติ หรือความที่สติเป็นไปในกาย มีประโยชน์อย่างยิ่งขนาดไหน มองถึงปัจจุบันก็ทำให้เราอยู่เป็นสุข ทำให้ความคิดฟุ้งซ่านไปในสิ่งต่างๆของเรามันสงบลง เป็นไปเพื่อให้เราได้มาซึ่งความเป็นผู้มีปัญญา และปัญญาหลากหลายรูปแบบด้วยที่เราจะได้มา เราจะละอกุศลธรรมได้ อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็จะไม่สามารถเกิดได้ ส่วนกุศลธรรมหากยังไม่เกิดมันจะเกิดขึ้นมา ส่วนกุศลธรรมที่มีอยู่แล้วแก่เรา มันก็จะยิ่งงอกงาม เติบโตมากขึ้น เห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือได้ในปัจจุบัน อาศัยกายคตาสติหรือสติอันเป็นไปในกาย และได้ประโยชน์อย่างยิ่งคืออะไร คือการได้ ทำให้แจ้งซึ่งวิชชาวิมุตติ การได้ทำความเป็นอริยะให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี หรือแม้กระทั่งอรหันต์ เราสามารถไปถึงเป้าหมายเหล่านี้ได้ เพราะอาศัย เพียงกายคตาสติเท่านั้น อีกอันนึงเมื่อสักครู่ไม่ได้อ่าน เมื่อเราเจริญกระทำให้มากแล้วซึ่งกายคตาสติ กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งอันเป็นไปในส่วนแห่งวิชา ย่อมหยั่งลงภายในของผู้นั้น นี่กุศลก็จะเกิดขึ้นภายในจิตภายในใจเราด้วย ได้ประโยชน์หลายอย่าง ดังนั้นพวกเราเมื่อทราบประโยชน์อย่างยิ่งของกายคตาสติแล้ว ก็หวังว่า จะเป็นผู้เจริญกระทำให้มาก ซึ่งกายคตาสติ และเมื่อเราเจริญกระทำให้มากอยู่ก็จะเข้าเงื่อนไขตามพระสูตร นะผลที่เรามุ่งหวังอย่างที่อ่านให้ฟังไปก็จะเป็นสิ่งที่หวังได้ อยากมีปัญญา อยากไม่ฟุ้งซ่านอยากสงบ ก็อาศัยกายคตาสติ ทีนี้กายคตาสติทำอย่างไรได้บ้าง นะอันนี้ต้องจำละ การมีสติอยู่กับลมหายใจก็นับเป็นส่วนของกายคตาสติ การมีสติอยู่กับการเดินก็นับเป็นส่วนของกายคตาสติ การมีสติอยู่กับอิริยาบถการเคลื่อนไหวมีสติอธิษฐานการงาน ก็นับอยู่ในกายคตาสติ เราพิจารณาเห็นความไม่งามในกาย พิจารณาซากศพพิจารณาโครงกระดูก พิจารณาโดยความเป็นธาตุดินน้ำไฟลม ทั้งหมดนี้ล้วนแต่นับเนื่องอยู่ในกายคตาสติทั้งสิ้น ดังนั้น วิธีการปฏิบัติที่นับเป็นกายคตาสติมีมาก ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรา จะเลือกใช้วิธีเหล่านี้ให้เหมาะสม เวลาเดินก็ต้องอยู่กับการเดิน แต่อยู่ว่างๆก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ ทำกิจการงานใดอยู่ขับรถก็ดีเดินข้ามถนนก็ดีก็มีสติอยู่กับอิริยาบถนั้นๆอยู่กับการงานนั้นๆนะอย่าทำข้ามขั้น เดินข้ามถนนแล้วมีสติอยู่กับลมหายใจก็ระวัง ขับรถอยู่ก็มีสติอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนี่ก็ระวัง อันตรายอย่างยิ่ง นี่แหละ นะแป๊บเดียวนะเข้าสู่วันที่ห้าไม่น่าเชื่อ เผลอแป๊บแป๊บเผลอแป๊บแป๊บ และเมื่อเราทราบเลยว่าเวลามันผ่านไปไว ดังนั้นเราต้องใช้เวลาใน แต่ละขณะในแต่ละช่วงในแต่ละ วันแต่ละเดือน ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ปล่อยไหลไปกับเรื่องที่ไร้สาระ เพราะเมื่อเวลาที่ผ่านไป เวลาที่เคลื่อนไปคล้อยไป นั่นหมายถึงอายุขัยของเราที่สั้นลงชีวิตของเราที่ริบหรี่ลง เราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นก็เต็มที่ในทุกๆวัน ทำดีให้ได้ในทุกๆวันนั่นเอง นะสำหรับวันนี้ก็คง นะเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะในช่วงนี้ นะหวังว่าพวกเราจะทำให้มากซึ่งกายคตาสติอย่างที่ปรากฏในพระสูตรที่เพิ่งได้ยินได้ฟังไป นะสุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศล ที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันไกลโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยัสวาโหติยถายาทุปปาจติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัชรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทะเทอปติวานจิตโตยถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
กราบพระพร้อมกันครับ